สวัสดีครับผม
สวัสดีครับกลับมาพบกับเรารายการจันตุ้ยวิทย์อาร์ตนะครับ
ครับผมซีรีส์ โบสถ์บาโรก
ครับ
ในกรุงโรมต่อนะครับ
ที่นี่ก็จะมีสถานที่หนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Santa Maria del Popolo นะฮะ
ใช่ซึ่งก็ เป็นโบสถ์ที่มีความสำคัญมากแล้วก็
ครับ
เดิมเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นสุสานของเนโรกับ
ครับ
สมัยนู้นเลยนะฮะแล้วก็สร้าง
ยุคโรมัน
ใช่ฮะก็แล้วก็สร้างโบสถ์ทับมา
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะ ช่วงที่ มีการฟื้นฟูกรุงโรมช่วงเรเนซองส์เนี่ย ก็คือซิกทัสที่ 4 นั่นเอง
ครับ
นึกออกไหมฮะ ได้มีโอกาสได้ หาสถาปนิกคนสำคัญเนี่ยมาบูรณะสร้างนะครับโบสถ์เก่าที่สร้างมานานแล้วนะฮะซึ่งก็สวยงามมาก และโดยเฉพาะในศตวรรษที่ 17 นะครับ ก็คนที่เป็นพระเอกเลย ซึ่งเราก็จะ เดินทั่วกรุงโรมเห็นงานของเขาเยอะเลยก็คือแบร์นินี
ครับ
ซึ่งแบร์นินีเนี่ยไม่ได้แกะรูปอย่างเดียวนะฮะรูปแกะสลักที่สวยงามที่อยู่ที่บอกิเซ่เยอะแยะ
ครับ
เขาเป็นนักออกแบบด้วย
จะเป็นเหมือนแบบสถาปนิกด้วย
นะครับ ใช่ฮะถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็ มันก็จะมีงานสำคัญ นะฮะต้องไปดูเลยนะอันนี้ must เลยก็คืองานของ คาราวาโจนะครับ
ครับ
Crucifixion of Saint Peter
อืม
ซึ่ง Saint Peter เนี่ยเวลาเรา ดูเนี่ยก็สังเกตไม่ยากนะ art
ครับ
ก็คือ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าตำนานนะที่
ครับ
ตอนปีเตอร์จะถูกตรึงกางเขนเหมือนพระเยซูเนี่ย
ครับ
เขาก็บอกว่าขอให้เอาเขาเนี่ยคว่ำหัวลง
ครับ
นะฮะเพราะว่าเขาไม่อยากจะทัดเทียมกับเจ้านาย master ของเขาคือพระเยซู
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเห็น คนที่ถูกคว่ำหัวลงตรึงกางเขนคือเปโตรทั้งหมดนะครับคนเดียวครับ
แล้วยังมี symbol อีกนิดนึงนะอาจารย์ที่เป็นสัญลักษณ์ของนักบุญ
กุญแจ
ปีเตอร์คือกุญแจ
ใช่เพราะว่า
เพราะว่าเป็นผู้เปิดประตูสวรรค์
ใช่ก็พระเยซูก็บอกว่าเราให้กุญแจกับท่าน
ครับ
นะครับหมายถึงก็เป็น symbol นะ
ครับ
ว่าเขาจะพาคนไปสู่แผ่นดินพระเจ้าสวรรค์นะ
ครับ
ก็ ครับคาราวาโจหลายคนก็คงรู้จักดีมืดสว่าง
ครับ
ภาพเป็นดราม่านะครับสวยงามมากเลยภาพใหญ่เลย
ครับ
แล้วก็ ไอชิกิ Chapel เนี่ย ก็ออกแบบด้วยราฟาเอลด้วยนะฮะ
อืม
ซึ่งเจ๋งมากเลยนะครับ
ไม่ค่อยเคยได้ยินว่าราฟาเอลแบบออกแบบเรื่องเกี่ยวกับอาคารต่างๆนะ
ก็มีส่วนหนึ่งเช่นใน เซนต์ปีเตอร์ก็มีส่วนบ้างนะครับ
อืม ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่แบบรวบรวมแบบศิลปินแบบยุคเอกยุคเรเนซองส์เชื่อมมาถึง
ครับ ใช่ใช่ฮะ
บาร็อกเลย
ถูกต้องแล้วก็แบร์นินี่ก็มาทำให้ เพิ่มเติมให้สวยขึ้น
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราต้องไปดูรูปแกะสลัก อันนี้แบร์นินี่แกะไว้ด้วยนะฮะผู้เผยนะที่ชื่อว่าฮาบากุมาจากพระคัมภีร์เดิมฮาบากุก็เป็น
อ่ะ
ผู้เผยพระนะเป็น prophet
ครับ
ที่ได้เจอทูตสวรรค์อะไรตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ดาเนียลนะฮะเขาก็ กับสิงโต
ครับ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับดาเนียลไปถูก โยนเป็นถ้ำสิงโตแต่ว่าไม่ตายนะครับพระเจ้าทรงดูแลปอโปโลก็ถือว่าเป็นโบสถ์ที่สวยงามแล้วก็สะท้อนอย่างที่บอกว่าการเขาเรียกว่า counter reformation อย่างชัดเจนคือใช้โบสถ์ใช้งานศิลปะในการที่ดึงคนกลับมา
ใช่
นะครับมาพบมาโบสถ์เนี่ยมันสวยนะมันเหมือนสวรรค์มันเหมือนที่ที่พิเศษ
เพราะว่าจุดเด่นของบาร็อกอย่างหนึ่งก็แน่นอนคือ แบบลักษณะของสีทอง ที่คนยุคสมัยนั้นเนี่ยถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปก็อาจจะแบบ ไม่ค่อยได้มีโอกาสเห็นหรือว่าใกล้ชิด
ใช่แล้วโดยเฉพาะแบบ
ก็เป็นการดึงคนเข้ามา
เยอะมากๆเนี่ยจะโอ้โหทองเหลืองอร่ามแล้วที่บางที่เนี่ยจะมีทองเยอะ
คือเข้าไปแล้วเหมือนเป็นเหมือนแบบสวรรค์เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
โอเคครับผม
ครับสวัสดีครับผม
โอเคครับผมสวัสดีครับ